คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่เนี่ยคลิปที่ 18 นะครับ คลิปนี้นะครับจะรวมถึง ฟังก์ชันนะครับถึง 3 ฟังก์ชันนะครับ เพื่อ ให้เกิดความเข้าใจนะครับ จะอธิบาย รวดเดียวเลยนะครับ โดยจะ เขียนให้มันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ เป็นคำสั่งที่ไม่ซับซ้อนง่าย ๆนะครับ จะมีฟังก์ชัน map นะครับ ฟังก์ชัน analogread นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน analogwrite นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะอธิบายคำว่าสัญญาณ analog ก่อนนะครับ ในคลิปนี้จะพยายาม อธิบายแบบสั้นๆ ง่าย ๆนะครับ ให้เข้าใจ นะครับ จริงๆนี้ ถ้าพูดกันตามทฤษฎีจะยาวกว่านี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สัญญาณ analog นะครับ สัญญาณ analog หมายถึงสัญญาณข้อมูลแบบต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวดูภาพนี้ประกอบ อย่างตัวนี้นะครับ เหมือนเป็นความต้านทานแบบปรับค่าได้ หรือถ้าเรียกทั่วไปคือเหมือน volume นะครับ volume เปิดปิด ระดับเสียงของเครื่องเสียงต่างๆ อะไรพวกนี้เราจะคุ้นเคยกัน นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณ analog นะครับ ในส่วนของบอร์ด Arduino Uno R3 นะครับ จะมี ขารับสัญญาณ analog นะครับ ตั้งแต่ A0 ถึง A5 นะครับ รวมทั้งหมด 6 ขา สามารถอ่านค่าตั้งแต่ 0 ถึง 5 โวลต์นะครับ และแปลงเป็นตัวเลข 10 บิตนะครับ มันอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ฝั่ง A0 นะครับ A0 A1 A2 A3 A4 A5 นะครับ ทั้งหมด 6 ขา จะรับค่าสัญญาณ analog นะครับ ซึ่งมี 0 ถึง 1023 ก็คือ 1024 ระดับนั่นเองครับ เพราะว่าเรานับตั้งแต่เลข0มานะครับ จะเป็นการรับสัญญาณ analog เข้านะครับ ทีนี้เราไปใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวต่อนิดนึง ฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวา ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นขาดิจิตอลตั้งแต่ 0 ถึง 13 นะครับ มีทั้งหมด 14 ขานะครับ นับตั้งแต่เลข 0 นะครับ ถึง 13 แต่จะมีขาที่ ใช้นะครับ แปลงเป็นเรียกว่าสัญญาณดิจิตอลแบบ PWM นะครับเรายังไม่พูดถึงตรงนี้ แต่ให้เข้าใจว่า มันจะแปลงเป็น สัญญาณดิจิตอลแบบ PWM เพื่อสามารถจะไปปรับ ความสว่างของหลอดไฟได้หรือว่าปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ในการขับเคลื่อน ชุดเครื่องมือต่างๆนะครับ ตรงนี้ครับ ในภาพนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่ง A0 ถึง A5 เนี่ย เราจะปรับ volume นะครับ ผมเรียก volume แล้วกันนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่าย volume นี้คือซ้ายขวาเนี่ยจะต่อ ไฟเลี้ยง5โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยง5โวลต์แล้วก็มี ground นะครับ ไฟเลี้ยง5โวลต์นี่สีแดงนะครับ ground สีดำส่วนขากลางเนี่ยจะเป็นขาสัญญาณ Input นะครับถ้าเราหมุนมันก็จะส่งสัญญาณ เข้าขา A0 ตรงนี้ เราจะนำไปใช้งานยังไงมันจะมาออกฝั่งนี้ครับซึ่งจะมีเครื่องหมาย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Infinity หรือเปล่านะครับประมาณนี้ จะมีที่เลข3นะครับเลข3เลข5ขาที่3ขาที่5ขาที่6ขาที่9ขาที่10ขาที่11จะใช้ได้เท่านี้นะครับ มันจะเขียนว่า Digital PWM ซึ่งจะมีค่าอยู่ที่ 0 ถึง 255 นั่นก็คือ 256 ระดับนั่นเอง นะครับ ปกติคำสั่งดิจิตอลเนี่ย อธิบายนิดนึงครับมันจะมีแค่0กับ1เปิดกับปิดเท่านั้น ถ้าเปิดก็คือความเร็วสูงสุดเลย มันจะสว่างสูงสุดเลยแต่มันจะ ใช้เทคนิค PWM เนี่ยแยกเป็น 0 ถึง 255 ระดับเพื่อให้ ปรับความสว่างได้อธิบายประมาณนี้นะครับ ตอนแรกอาจจะงงๆนะครับเดี๋ยวพอทำไปเดี๋ยวมันจะ เข้าใจเองนะครับ อันนี้ผมจะพยายาม อธิบายให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ สรุปนิดนึงครับฝั่ง A0 ถึง A5 เนี่ยรับสัญญาณเข้า ส่วนสัญญาณออกเนี่ย ซึ่งจะแปลงเป็นสัญญาณดิจิตอลแบบ PWM นะครับ0ถึง256 255 ซึ่งเป็นสัญญาณระดับ 8 บิตนะครับ มันจะไปสามารถสั่งงาน ให้หลอดไฟเนี่ย เพิ่มความสว่างหรือว่าลดความสว่างได้ตาม volume ฝั่งเนี้ย มันควบคุมนะครับ และฝั่ง A0 ถึง A5 เนี่ย มันจะเป็นสัญญาณ ระดับ 10 บิตนะครับ คือ 0 ถึง 1023 นะครับ 1023 บางบอร์ดอาจจะมากกว่านี้นะครับ บอร์ดรุ่นใหม่อาจจะถึง 12 บิต เราต้องดู Data Sheet นะครับ Data Sheet คืออะไรพูดไปเหลือเกิน Data Sheet ก็คือเหมือนคู่มืออุปกรณ์เราไปซื้อทีวีตู้เย็น อันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับ เขาก็จะให้คู่มือมา แต่ Data Sheet ของพวกงานอิเล็กทรอนิกส์มันจะละเอียด ละเอียดมากนะครับว่าขานี้ทำงานยังไง ไฟออกไฟเข้ายังไงนะครับ จะละเอียดกว่านั่นเอง คือคู่มืออุปกรณ์นะครับ ต่อไปนะครับเรามาสัญญาณ analogread นะครับไม่ใช่ฟังก์ชัน analogread นะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการอ่านค่านะครับ คือคำสั่งที่ใช้ฟังก์ชันที่ใช้อ่านค่า analog ที่รับเข้ามาจากขา A0 ถึง A5 นั่นเองนะครับ โดยจะเป็นตัวเลข 10 บิต ที่มีค่า 0 ถึง 1023 ตัวนี้นั่นเองที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปคำฟังก์ชัน analogwrite นะครับ analogwrite สังเกตนะ มันจะเขียนคล้ายๆกับ analog digital แต่ถ้าเป็น analog เนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก digital เป็น analog ด้านหน้านี่เองนะครับ หลักการจำนะครับ ส่วนด้านหลังเขียนเหมือนกัน write ก็คือจะเป็นการส่งสัญญาณออกในรูปแบบ PWM แบบดิจิตอลนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันจะแปลงสัญญาณ analog เป็นดิจิตอลแบบ PWM นั่นเอง ซึ่งคำว่า PWM เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากนะครับ เพราะมันจะยาว แปลงแบบดิจิตอลให้มันเป็นระดับ 8 บิต ตั้งแต่ 0 ถึง 255 นะครับ เพื่อสั่งงานอุปกรณ์ ซึ่งมันจะใช้อุปกรณ์นะครับ ต่อที่ขา 3 5 6 9 10 11 หรือมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้น่าจะเป็น Infinity ถึงจะใช้งานได้นะครับ แล้วแต่บอร์ดด้วยนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด Arduino Uno R3 นั่นเอง ชัดเจนนะครับ สัญญาณเข้าฝั่ง volume ระดับ 10 บิต ซึ่งเป็นสัญญาณมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1023 ก็คือ 1024 ระดับนั่นเอง ออกมาจะส่งสัญญาณออกมาทางฝั่งนี้ฝั่งขาดิจิตอลเนี่ยซึ่งมีเครื่องหมาย จะใช้ที่ขา 3 5 6 9 41 มันจะกลายเป็นสัญญาณดิจิตอลแบบ PWM นะครับ มีค่า 0 ถึง 255 เอ๊ะทำไมมันไม่เท่ากันแล้วเราจะนำไปใช้ยังไง มันถึงได้มีคำสั่ง map ขึ้นมาครับ ฟังก์ชัน map ขึ้นมา ฟังก์ชัน map ก็คือเป็นการเหมือนการแปลงค่าแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับ โครงสร้างของฟังก์ชัน map นะครับ จะเขียน map นะครับ และในวงเล็บมันจะมีชื่อตัวแปรนะครับ ที่ต้องการ map ค่าอันนี้เราตั้งชื่อขึ้นมานะครับและค่าเริ่มต้นเก่า ค่าสิ้นสุดเก่า ค่าเริ่มต้นเก่าก็คือเราจะแปลงค่า0นะครับอันนี้เป็น0ค่าสิ้นสุดเก่าก็คือ1023นะครับ เราจะแปลงให้มันแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าใหม่ก็คือ0แล้วคอมมาขั้น255อันนี้อธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับโครงสร้างเราต้องจำประมาณนี้ เดี๋ยวไปเขียน มันจะเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ คำสั่งนี้ใช้งานอุปกรณ์เรียกได้ว่าบ่อยมากนะครับบ่อยมากเพราะว่าการสั่งงานอุปกรณ์แบบดิจิตอลแบบกดปุ่มเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดนะครับมันจะไม่สามารถควบคุมความเร็วได้ มันจะต้องมีคำสั่งพวกนี้ มาช่วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มวิธีการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับดูตามรูปนะครับเราจะใช้ ความต้านทานแบบปรับค่าได้หรือว่า volume นะครับตัวกลมๆเนี่ย เดี๋ยวผมชี้เมาส์นะครับแล้วก็ หลอดไฟ LED นะครับ หลอดไฟ LED ตัวเล็กเนี่ยมันจะมีค่าที่ 3.3 โวลต์นะครับแต่ไฟมันออกมา 5 โวลต์ เราจะต้องเอาความต้านทานประมาณ 220 โอห์มนะครับมาต่อคั่นไว้เพื่อ ลดแรงดัน ถ้าไม่อย่างนั้นหลอดไฟจะขาดได้ง่ายนะครับ อันนี้ลองมากับตัวขาดจริงๆครับ แต่เบื้องต้นให้เห็นรูปให้มันต่อง่ายๆนี่นะครับ โอเค ดังนั้นนะครับ วิธีการเขียนโปรแกรมขั้นแรกเราก็ประกาศตัวแปรนะครับ แบบ integer นะครับ ให้ชื่อ volume แล้วกันนะครับ volume ต่อที่ขาไหน ต่อที่ขา A0 นะครับเพราะว่า มันจะรับค่า เป็นสัญญาณ input นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับทีนี้ผมเขียนแยกเลย ประกาศตัวแปรชนิด integer หรือว่าจำนวนเต็มชื่อว่า LED อันนี้จะต่อไฟ LED นะครับ ที่ขา 3อย่างที่บอกเฉพาะขา 3 5 6 9 10 11 เท่านั้น เพราะเราจะควบคุมความสว่างแบบปรับค่าได้นะครับ ต่อขาอื่นไม่ทำงานนะครับ และ ในส่วนของ ฟังก์ชัน setup จำไว้เลยครับเราจะประกาศ กำหนดเป็นการกำหนดขาว่ามันจะเป็นขา input หรือ output นะครับ ผมจะให้การติดต่อสื่อสารก่อน serial นะครับ dot begin นะครับ 9,600 เอาใหม่ Begin 9600 Pin mode นะครับกำหนดขาแรกคือ pin mode นะครับ ให้อะไรเอ่ย ให้ตัวแรกนะครับ ชื่อตัวแรกเลย ชื่อตัวแปรตัวแรก volume หรือความต้านทานปรับค่าได้ที่เราต่อที่ขา A0 เนี่ย ให้มันรับค่าเข้ามานะครับ เป็น input ต่อไปเลยอีกตัวหนึ่งนะครับ LED มันควรจะเป็น input หรือ output ครับ เราลองคิดดู มันจะต้องส่งค่าไปหามันเนี่ยคำว่าส่งค่าออกนะครับ ต้องเป็น output นะครับ pin mode LED นะครับ คอมมาขั้นให้มันเป็น output input ตัวนี้รับค่านะครับ0 ถึง 1023 นะครับ สัญญาณ analog นะครับ analog ส่วนตัวเนี้ยเป็นสัญญาณ digital แบบ PWM ในที่นี้ขอไม่อธิบายนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหาก ตั้งแต่ 0 ถึง 255 นะครับ ระดับ ต้นนะครับในส่วน void setup ประกาศเท่านี้ครับ ต่อมาเราจะทำงานที่ while loop ให้มันทำงานซ้ำๆวนไปเรื่อยๆครับ คือทำงานตลอดนั่นเอง ประกาศตัวแปรนะครับ int ให้ชื่อตัวแปรอะไรก็ได้ครับ ผมให้ตัว a แล้วกัน ชื่อว่า a มีค่าเท่ากับ ให้มีการอ่านค่าเข้ามา volume ตัวนี้ให้อ่านค่าก่อนนะครับทีนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน analog แล้วนะครับ analog อะไรครับ อ่านค่าก็คือ read analogRead นะครับ read ขาไหนเราดูรูปนะครับ นี่ครับ เราต่อที่ A0 read ขา A0 แต่ในที่นี้เราตั้งชื่อ A0 ว่า volume นะครับ บางท่านบางคนเขียนไม่ตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยเอา A0 มาใส่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน แต่ตั้งชื่อเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายดีว่า เราควรจะต่อขานี้กับอะไร นะครับ พอเรามีชื่อแล้วต่อไปนะครับ ค่าที่ได้ตรงนี้ มันจะได้เท่ากับ 0นะครับ0ถึง1023เป็นสัญญาณ analog นั่นเอง แต่ว่าฝั่ง สัญญาณที่ออกเนี่ย มันเป็นค่าเท่าไหร่ครับ0ถึง225นะครับซึ่งมันไม่เท่ากัน ตรงนี้แหละครับจะมีฟังก์ชัน map เข้ามาเพื่อเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ นะครับเหมือน อธิบายอย่างนี้ครับ บางทีเรา เรื่องบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยเรา เรียนมานานแล้วอาจจะลืมๆนะครับผมจะทบทวนให้ ในที่นี้คือถ้าเราหมุน volume นะครับหรือความต้านทานปรับค่าได้เนี่ยตั้งแต่ ค่าต่ำสุดไปถึงค่าสูงสุดนะครับ ตรงนี้มันก็จะออกตั้งแต่ค่า ต่ำสุดไปถึงค่าสูงสุดเหมือนกัน สัญญาณที่ควบคุมไฟเนี่ย อธิบายเท่านี้พอนะครับ ดังนั้นเราใช้ฟังก์ชัน map นะครับ map วงเล็บเปิดนะครับ ฟังก์ชันจะเป็นอย่างนี้ เราจะเขียนค่าพารามิเตอร์อะไรบ้าง ปิดด้วย semicolon นะครับ ตัวแรกนะครับ ชื่อตัวแปรที่เราต้องการ map เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลบก่อน <laughs> ประกาศตัวแปรก่อน map ค่าที่ map เนี่ยเราจะให้ชื่ออะไร ผมให้ชื่อ b แล้วกันนะครับชื่อ b เพราะค่าที่ map มาเนี่ยมันจะเป็นอีกค่าหนึ่งนะครับInt b เท่ากับ map นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ วงเล็บปิด semicolon ในตรงนี้นะครับเราจะป้อนค่าอะไรบ้างในวงเล็บเนี่ย ค่าพารามิเตอร์ตัวแรกก็คือค่าที่เราจะ map นั่นก็คือค่าที่เราอ่านในการหมุน volume นั่นเอง ซึ่งมันจะมาเก็บไว้ในตัวแปรชนิด int ชื่อว่า a มันก็คือค่า a นะครับ เติมท้ายด้วย คอมมานะครับ เราอ่านค่า อย่างที่บอก0ถึง1023นะครับ ค่าต่ำสุด ก็คือค่า0นะครับ คอมมาขั้นค่าสูงสุดคือ1023นะครับสัญญาณ analog ให้เป็นอะไร map ค่าก็คือเทียบบรรทัดยางให้เป็น ค่าใหม่นะครับ ค่าใหม่คือฝั่ง ฝั่งด้าน PWM นะครับขา 3 เนี่ย ค่าต่ำสุดของค่าใหม่คือ 0 นะครับ คั่นด้วยคอมมาแล้วก็ค่าสูงสุดคือ 255 นะครับ นี่แหละครับคือคำสั่งของมัน เราจะไปสั่งไฟยังไงทีนี้ ก็คือคำฟังก์ชัน analogwrite นั่นเองครับ analogwrite นะครับ write สั่งไฟไฟคือตัวไหนครับ LED ใช่ไหมครับ ชื่อ LED ต่อที่ขา 3 LED ตัวเดียวกันนะครับ คั่นด้วยคอมมา กั้นด้วยคอมมา ค่าตรงนี้ควรจะเป็นอะไร ก็คือค่าที่เรา map มานะครับ เทียบไปจากตารางมาก็คือค่า b นั่นเอง ตรงนี้จบเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมยังไม่ได้ต่ออุปกรณ์ใดๆนะครับ ยังไม่ได้ต่อ volume ยังไม่ได้ต่อ LCD คือจะเป็นการบอกพื้นฐานก่อนที่จะไปขั้นนั้น แล้วมันจะง่ายนะครับ แล้วมันจะง่าย คลิปนี้มีถึง 3 ฟังก์ชันนะครับ map analogread analogwrite นะครับ ผมจะทบทวนแบบเร็วๆเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะประกาศชื่อตัวแปร volume นะครับ volume คือความต้านทานแบบปรับค่าได้ ต่อที่ขา A0 นะครับ แล้วก็ประกาศชื่อตัวแปรแบบ integer ชื่อว่า LED เพื่อต่อไฟ LED ที่ขา 3 นะครับ และกำหนดขาใช้งานกำหนดโหมดการใช้งานนะครับ ให้ความต้านทานแบบปรับค่าได้ที่ว่าชื่อ volume เนี่ยเป็นโหมดที่รับสัญญาณเข้ามาคือโหมด input นั่นเองครับ รับสัญญาณอะไรรับสัญญาณ analog เข้ามา 0 ถึง 1023 นะครับ และกำหนดให้ pin mode ตัวที่ 2 นะครับ LED เป็นโหมด output เพื่อส่งสัญญาณออกไปหาอุปกรณ์นั่นเอง ซึ่งจะแปลงเป็นสัญญาณดิจิตอลแบบ PWM มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 255 ระดับนะครับ สังเกตนะครับ 2 ค่านี้ไม่เท่ากัน ตัวแรกมีสัญญาณมีค่าเป็น 10 บิตนะครับ ตัวที่ 2 8 บิต ต้องดูที่ Data Sheet ด้วยนะครับ ของอุปกรณ์ตัวนั้น อุปกรณ์ในที่นี้ก็คือบอร์ด Arduino Uno นั่นเองครับ เป็นรุ่นไหนนะครับ ต่อไปเราจะสั่งการทำงานต้องมาสั่งที่ while loop นะครับ เพื่อให้ทำงานตลอด เราประกาศชื่อตัวแปรตัวใหม่ขึ้นมาครับ int a เท่ากับจะเป็นการอ่านค่า volume นะครับ ค่า volume รูปนี้ใช้คำสั่ง analogread นั่นเอง read แปลว่าอ่านนะครับ อ่านค่าสัญญาณ analog ตัวไหนล่ะ ก็คือ volume นะครับ volume ซึ่งมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1023 ลำดับ เราอ่านค่าได้ 0 ถึง 1023 ลำดับ แต่เราจะไปสั่งงาน เราจะไปสั่งงานที่ 0 ถึง 255 ระดับมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นมันจะมีฟังก์ชัน map เข้ามา เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะครับ เราต้องประกาศตัวแปรใหม่ชื่อใหม่ขึ้นมานะครับ integer ชื่อว่า b เพื่อที่ค่า map เนี่ย map ได้เนี่ยมันจะเก็บไว้ที่ค่า b และนำค่า b เนี่ยตัวแปรชื่อ b เนี่ยไปใช้งานนะครับ รูปแบบของฟังก์ชัน map ก็คือพิมพ์คำว่า map นะครับ ในวงเล็บจะมีอยู่ 1 2 1 2 3 4 5 ค่านะครับ ค่าแรกก็คือค่าที่เราจะ map นั่นเอง ในที่นี้คือตัวแปรชื่อ a เป็นค่าที่เราอ่าน analogread เข้ามานะครับ ค่าต่อมาคือค่าต่ำสุดของค่าเก่านะครับ คือค่า input นั่นเองนะครับ input 0 ค่าสูงสุดคือ 1023 นะครับ อันนี้เป็นค่า analog ต่อไปจะเป็นค่าใหม่นะครับ คือค่า 0 เป็นสัญญาณ PWM นะครับ แบบดิจิตอลแล้วก็ค่าสูงสุดคือ 255 พอหมุน volume นะครับ มันจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้วก็มาเก็บไว้ที่ค่า b เราก็นำค่า b ไปใช้งานโดยคำสั่ง analogwrite นั่นเองนะครับ สั่งงานอะไร ในที่นี้เราจะสั่งงาน LED ให้มันค่อยๆสว่างขึ้นนะครับ ตามสัญญาณที่เรา map ค่ามาก็คือตัวแปร b นั่นเองนะครับในที่นี้ถือว่าเป็นคือได้ใช้บ่อยแน่นอนครับคำสั่งเนี้ยคำสั่งชุดเนี้ยนะครับ ให้เราเข้าใจทำความเข้าใจไว้ให้ดีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ